สวัสดีทุกคน สวัสดีพี่ๆในช่องสะสมพระเครื่องครับวันนี้เรามาดูพระสมเด็จแจวเรือหรือสมเด็จพายเรือหลังครุฑ นะครับ คือท่านใดที่ สะสมพระเครื่องก็จะน่าจะรู้นะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ หลายๆท่านก็บอกว่าไม่มีที่มานะครับ จัดทำขึ้นแถวท่าพระจันทร์ หลายๆท่านก็ยังเชื่อ ว่ามันเป็นของสมเด็จสมัยสมเด็จโต อันนี้เราไม่ ก้าวก่ายความคิดซึ่งกันและกัน แต่ถามว่าผมมีไหมผมก็มีครับ นี่ไปบางทีไปหมอพระบ้านแล้วมันก็ติดมือมานะครับ ก็ เรานักสะสมนะครับมีไม่มีมันก็เรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็เก็บไปเรื่อยทั้งแท้ทั้งเทียมนะครับก็จะได้ อรรถรสในการสะสม อ่ะเรามาดูด้านฐานก่อนทุกคน ด้านฐานเนี่ยก็อยู่ตกอยู่ประมาณ 2.6 ประมาณ 2.6 เซนติเมตรนะครับด้านบนครับ ก็อยู่ประมาณ 2.4 เซน นะครับความยาวครับ ความยาวตกอยู่ประมาณ4เซนติเมตร นะครับแนวเฉียงล่ะครับ แนวเฉียงก็อยู่ประมาณ 4.6 4.7 นะครับประมาณนี้ <coughs> ย้ำนะครับคลิปนี้ไม่ดราม่า นะครับอยากจะให้รับชมว่า สำหรับผมสายนักสะสมเนี่ย มันมีความจำเป็นที่ต้องมี ไว้นะครับ แท้ไม่แท้มีไม่มีเราไม่รู้หลายๆท่านมองว่าพระนี้ไม่มีอยู่ในตำราก็ไม่เป็นไรครับ ก็ไม่เป็นไร เช่นเดียวกันผมจะบอกเลยกับพระองค์นี้ครับหลายหลายคน บอกว่าไม่มีอยู่ในตำราครับ แต่ทำไปทำมานะครับเป็นรุ่นอะไรเนี่ยพิทักษ์แผ่นดินหรือพิทักษ์อะไรสักอย่างนี่แหละครับ ผลสุดท้ายปลายทางมีอยู่จริงนะครับแต่ผ่านไปหลายปีนะ กว่าพระองค์นี้จะแจ้งเกิดขึ้นมาได้ นะครับนี่พระองค์นี้นะครับ เช่นเดียวกัน กับสมเด็จพายเรือที่ท่านเห็น นะครับผมไม่ได้มีเจตนาจะมารีวิวพระเก๊หรืออะไรนะครับ แต่เมื่อเขาตัดสินไปแล้วว่าเก๊ผมมีอยู่ผมจะตั้งไว้เฉยๆก็ไม่ได้ นะครับก็ต้องเอามารีวิวกันให้เห็นกัน นะครับผมไม่ได้เหมาทั้งหมดว่าเก๊นะครับ ไม่ได้เหมาว่าพระองค์นี้จะเก๊แต่ว่าในเมื่อ ฟังให้ดีนะครับในเมื่อ หลายๆเซียนออกมาบอกว่าไม่มีอยู่ในตำรา เราก็ต้องน้อมรับครับ แต่ทำไมเราจะเลือกทิ้งหรือไม่เลือกทิ้งก็หรือจะเลือกเก็บหรือไม่เลือกเก็บก็เรื่องหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นแล้ว สำหรับผมนี่ถึงเก๊ผมก็เก็บ นี่ เดี๋ยวจะส่องให้ดูเนื้อกันชัดๆอีกครั้งนะครับเป็นสมเด็จ3ชั้นนะครับทุกคน ผมจะรีวิวให้เห็นรายละเอียดเยอะที่สุดนะครับด้านหลังครับ นี่ครับ ตรงขอบครับมาดูรอยแตกรอยร้าวรอยราน แข็งแล้วนะครับตอนนี้พระองค์นี้ ที่ผมสัมผัสได้นี่แข็งโป๊กเลยทุกคน โอ้โหกล้องไม่โฟกัสนะครับเดี๋ยวสักครู่ครับ โฟกัสแล้วครับทุกคน นี่ก็จะอยู่ประมาณนี้ เรามาดูเนื้อกันดีกว่าครับ เนื้อจะออกเป็นกระเบื้องแล้วนะทุกคน ท่านใดมีความรู้ก็เสริมได้นะครับองค์นี้มีหน้ามีตานะ ถ้าทุกคนเห็นองค์นี้มีหน้ามีตาเห็นไหมครับ มีคิ้วมีตามี ปาก นะครับ เนื้อค่อนข้างจะมันเหมือนกระเบื้องเลยทุกคนนี่ คือรีวิวไว้ก่อนเลยครับใครจะมองว่ายังไงก็ค่อยว่ากันนี่รอยแตก ลายงา นะครับท่านใดมีก็เก็บมา ส่องดูเหมือนผมได้นะครับ นี่ตรงเรือแจวเนาะ สมเด็จเรือแจวนะทุกคน แจวเรือหรือเรือแจว <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะครับแล้วก็ส่องกันไปเรื่อยทุกคน นี่ ให้ดูลักษณะทั่วไปอีกหนึ่งครั้งนะครับนี่ครับ โอ้โหเดี๋ยวเราจะมาส่องกันอีกรอบ นี่ขอบข้างไม่รู้อะไรนะครับสีปะปนสีดำแดงดำแดง ค่อนข้างจะโค้งแล้วนะครับนี่ ดูให้ดีนะครับ เห็นไหมครับ สมเด็จตรงนี้ค่อนข้างจะโค้งเนาะ นี่โค้งมาด้านหน้า นี่ใต้ฐาน นี่บนหัวแต่ว่าครุฑตรงนี้มันปั๊มไม่ชัดนะครับทุกคนปั๊มไม่เต็ม นะครับปั๊มไม่เต็มนี่คือครุฑ มันมีอยู่จริงมันไม่มีอยู่จริงเราไม่รู้แหละครับ เดี๋ยวผมจะเอาพระสมเด็จที่ผมไปซื้อตามบ้านมาผมจะจับรีวิวส่องกล้องแบบนี้ทุกองค์เลยครับ เผื่อจะแท้กับเขาสักองค์นะครับเผื่อฟุกแท้กับเขาสักองค์เป็นเรื่องเลยครับทีนี้ เผื่อมีพี่ๆท่านใดชอบนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ โอ้โห สวยไหม คือใครจะด่าจะว่าอย่าไปซีเรียสครับอย่าไปซีเรียสเรามีพระอยู่ในมือเนาะ เรามีพระอยู่ในมือมันจะแท้มันจะเทียมมันก็เรื่องของเราแล้วแหละครับมันเป็นสมบัติของเราแล้วทีนี้ผมก็จะจับมารีวิวแบบนี้แหละครับ สมเด็จผมมีหลายองค์นะ นี่ตรงซุ้ม สมเด็จผมมีหลายองค์นะครับเวลาไปซื้อพระตามบ้านมาเนี่ย มันก็ติดมือมาหลายองค์เนาะ แล้วทีนี้เราทิ้งก็ไม่ได้เราซื้อมาแล้วนะครับนี่ ขอบด้านล่าง สมเด็จแจวเรืออันนี้ผงอะไรก็ไม่รู้นะครับนี่มันคราบที่มันติดอยู่นะครับแดงๆเนี่ยก็ไม่รู้นะ ท่านใดมีเก็บอยู่ก็ทักทายกันมาได้นะครับนี่คือหน้าอกนะ ชัดได้แค่นี้นะครับกราบขออภัยด้วยเนาะ แป๊บหนึ่งครับ ชัดได้แค่นี้แหละครับนี่ โอเคทุกคน เจอกันคลิปหน้าครับก็น้อมรับติชมความคิดเห็นทุกท่าน นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับเดี๋ยวเราก็จะไปหาสมเด็จไปรื้อสมเด็จมารีวิวเผื่อฟลุกเป็นสมเด็จวัดระฆังสักองค์ ใช่ไหมดีกว่าเราตั้งไว้เฉยๆเรามองอยู่ตาเดียวเราก็มองอยู่ว่าไม่แท้ไม่แท้ไม่แท้ ถ้าเราลงคลิปมองหลายๆตาเผื่อแท้ขึ้นมาใครจะไปรู้ โอเคทุกคนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ